นิทานก่อนนอนเรื่องเสือร้องไห้ โดย Apple Suvimon ผืนป่าอันกว้างไกลและอุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่ของสัตว์นานาชนิดเสียงพูดคุยกันของเหล่าสัตว์ดังขึ้นว่า ข้าได้ยินเสียงร้องแปลกๆดังมาจากในป่า กวางตัวหนึ่งจึงพูดขึ้นมาว่า พวกเราเข้าไปดูกันดีกว่ากวางอีกตัวหนึ่งจึงพูดขึ้นมาว่า แต่ข้าว่าน้ำเสียงมันช่างน่ากลัวพวกเจ้าไม่กลัวเหรอกวางอีกตัวหนึ่งจึงพูดว่าถ้าอย่างนั้นข้าจะเข้าไปดูก่อน แล้วค่อยมาบอกพวกเจ้านะ พูดจบกวางตัวนั้นก็เดินเข้าไปในป่า และได้พบกับเสือตัวหนึ่งกำลังร้องไห้ กวางจึงถามเสือไปว่าเจ้าเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้เสือได้ยินดังนั้นจึงบอกไปว่า ข้าได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับเสืออีกตัวหนึ่ง และข้าไม่สามารถเดินได้กวางจึงพูดขึ้นว่าข้าไม่รู้จะช่วยเจ้าได้อย่างไร แล้วกวางตัวนี้ก็ได้เดินจากไปและออกไปพบกับเพื่อนๆของมัน พร้อมกับเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามีเสือตัวหนึ่งได้รับบาดเจ็บกำลังร้องไห้ เพื่อนๆของมันได้ฟังดังนั้นก็อยากจะเข้าไปดู แล้วกวางทั้งสองตัวก็เดินเข้าไปที่เสือกำลังนอนร้องไห้อยู่ เมื่อเสือเห็นกวางทั้งสองตัวจึงพูดขึ้นว่า ขอบใจเจ้ามากนะที่มาดูข้าสิ้นเสียงคำพูดของเสือกวางทั้งสองตัวก็ถูกเสือตะครุบและถูกจับกินเป็นอาหารทันที
Bedtime story about Crying Tiger by Apple Suvimon. The forest is vast and fertile. It is home to many kinds of animals. The animals chattered loudly. I heard a strange cry coming from the forest. One of the deer spoke up and said, "We'd better go take a look." Another deer spoke up and said, "But I think the tone of his voice is frightening. Aren't you guys afraid?" Another deer said, "If so, I'll go take a look first. Then I'll come and tell you guys." With that, the deer walked into the forest and met a tiger crying. The deer then asked the tiger, "What's wrong with you? Why are you crying?" The tiger heard this and said, "I was injured fighting another tiger, and I can't walk." The deer then said, "I don't know how to help you." And this deer walked away and goes out to meet its friends along with telling friends that there was a tiger who was injured and crying. His friends heard this and wanted to go see. Then the two deer walked in, where the tiger is lying down and crying. When the tiger saw the two deer, he said, "Thank you very much for coming to see me." The tiger's words stopped. The two deer were then pounced on by the tiger and was immediately caught and eaten.